สวัสดีครับกลับมาพบกับ COOKKIMAO ผมวันนี้ก็มาทำเมนูยำวุ้นเส้นรวมมิตรโบราณโอ้โหบอกเลยว่าแซ่บมากๆน่ากินมากแล้วก็มีขายที่ร้านด้วยนะครับโอ้โหดูดิสีสันนี่นะอืมมันน่าเข้าห้องน้ำ <laughs> นะครับเออสวัสดีครับกับพวก COOKKIMAO ผมมอไซค์มีไหมเนาะวันนี้ไม่มีนะครับผมเริ่มต้นด้วยการลวกหมูสับก่อนเลยนะครับอ่าเราเรียกว่าลวนพอแล้วก็กุ้งปลาหมึกใส่ลงไป อ่าแล้วก็เอาความเอาแค่พอเด้งๆพอนะครับเอาแบบว่าปลาหมึกเด้งกุ้งเป็นพร่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนตัวน้ำยำเนี่ยบอกเลยว่ามีบอกอยู่ในช่อง COOKKIMAO นะครับผมก็ใช้ตัวของน้ำส้มตำผสมกับน้ำซีฟู้ดนะครับสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ สามต่อสองนะครับผมก็คือน้ำส้มตำเนี่ยสามแล้วก็ตัวซีฟู้ดเนี่ยสองแล้วแต่วันนี้ทำเยอะเราก็จัดไปหกต่อสี่นะครับผมก็แต่ที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆแน่นอนแน่นอนชูรสเอ้ยมองไม่เห็นหรอกใส่เยอะหน่อย <laughs> ส่วนสูตรนะครับผมไปเอาที่ช่อง COOKKIMAO ได้เลยใน YouTube เพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยพริกขี้หนูแดง ยังไม่พอพริกขี้หนูสวนต่อเข้าไปโอ้โหดูน้ำยำดิ มันช่างแบบว่าเจ้มจนสุดๆผมบอกเลยว่าสูตรนี้โคตรเผ็ดนะครับที่ร้านเนี่ยสุดยอดเลยแหละแล้วก็มันลวกวุ้นเส้นนะครับวุ้นเส้นไม่ต้องรีบลวกนะเอาแบบให้มันแบบ หนึบหนึบเหนียวเหนียวนะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะให้มันหนึบหนึบเนี่ยดูดิโอ้โหดูดิ พากไปก็น้ำลายไหลไปนะครับอืมแล้วก็ใส่มะนาวเพิ่มเข้าไปอีกนะครับฟื้นความสดชื่นเข้าไปสักสองซี่สามซี่ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ แต่ว่าสูตรน้ำยำผมนี่แน่นอนแน่นอนนะหอมแดงใส่ลงไปแล้วก็ขึ้นช่ายนะครับขาดไม่ได้ครับมะเขือเทศอือดูดิ สีสันกลืนน้ำลายเลยอ่ะโอ้โห ทำได้ก็ดีนะทำไม่ได้ที่ร้านมีขายนะมากินได้เด้อ แล้วก็ใส่ตัวกุ้งปลาหมึกแล้วก็หมูสับลงไปนะครับ จริงๆแค่เนี้ยคนอื่นเขาขายแค่นี้นะแต่ของผมเนี่ยคำว่าโบราณเนี่ยเออต้องเพิ่มเข้าไปหน่อย เราจะเพิ่มตัวของ เอ่อถั่วถั่วลิสงนะถั่วลิสงอบเนี่ยใส่เข้าไปเพิ่มความกรุบกรอบคริสปี้ ยังไม่พอนะเพิ่มความกรอบเข้าไปอีกด้วย หอมเจียวทอดนะฮะแล้วเพิ่มความเค็มด้วยกุ้งแห้งทอดดูดิ กินเข้าไปมีกึบกับกึบกับ ใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกิ๊บเฮ้ยไม่ใช่นะนั่นเพลงนะครับผมดูดิน่ากินมากแต่บอกเลยว่าสูตรนี้นะเผ็ดเกินต้านนะครับใครกินเผ็ดไม่เก่งนะพริกขี้หนูสวนพริกขี้หนูแดงไม่ต้องเติมเลยนะครับผมไม่งั้นคุณจะร้องแบบซีดอ้าว ดูเหงื่อดิเรียกได้ว่า ทั้งเผ็ดทั้งร้อนนะครับในครัวตอนนี้โอ้โหแล้วดูแล้วตกแต่งนิดหน่อยนะครับโรยหน้าซะอ่าด้วยถั่วอีกนิดนึง หอมเจียวอีกหน่อยนึงโอ้โหแล้วก็กุ้งแห้งทอดกรอบๆเค็มๆน่ากินมากพร้อมเสิร์ฟครับผมชิมสักนิดนึงปรับเข้าให้ ว้าวโอ้โหดูปากเบิร์นเลยกู <laughs> ปากแดงหมดเลยนะครับดูแล้วกุ้งเนี่ยเด้งๆนี่นะโอ้โหเอาอีกสักคำหนึ่ง โอ้พักไปกลืนน้ำลายไปไม่ไหวแล้วโอ้โห แม่กินไม่แบ่งเลยเว้ยไม่ใช่ ไปครับอย่าแผ่วพี่ขี้หนูทำงานแล้วเอาเลย ดกไปเลยครับ เฮ้ยชื่นใจจริงๆโอ้โหดูเหงื่อไม่ไหวแล้วไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับเจอคลิปหน้าครับ